ครับก็สำหรับนักลงทุนทั่วไป ผมคิดว่าขณะนี้ทางนโยบายส่งเสริมการลงทุนใหม่ของ BOI ก็สอดคล้องไปกับบริบทการเปลี่ยนแปลงของสภาพการแข่งขัน และความต้องการในการลงทุนใหม่ๆ เรียนนะครับว่า จากสถานะแห่งการเปลี่ยนแปลงความท้าทายต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายในโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ที่เรียกว่า disruptive technology ทุกอุตสาหกรรม ที่เป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมก็ต้องปรับตัว ในสถานการณ์ที่เกิดเรื่องของ trade war สงครามการค้า การแบ่งขั้ว เรื่องของ supply chain ที่ได้รับผลกระทบมากมายทำให้เกิดกติกา และทิศทางของการพัฒนาของโลก มุ่งสู่เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คำนึงถึงความยั่งยืน พลังงานที่จะใช้ต้องเป็นพลังงาน สีเขียว หรือเป็นพลังงานที่สะอาด แล้วก็คนเราเนี่ยจะมุ่งเน้นใน อุตสาหกรรม หรือให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นธุรกิจใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก็ตรงไปกับตาม นโยบายของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น BCG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เรียกว่า climate change ผมคิดว่าสภาอุตสาหกรรม ก็มองเห็น โอกาสตรงนี้ครับ แล้วเราก็ได้ทำงานร่วมมืออย่างใกล้ชิด กับทาง BOI ที่จะทำให้อุตสาหกรรม ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เหล่านี้เกิดขึ้นให้ได้ในประเทศไทย และที่สำคัญกว่านั้น เราจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเข้ามาสู่ประเทศไทย เพื่อทดแทนอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่กำลัง จะล้าสมัยไป และกำลังทำให้เราไม่สามารถแข่งขันได้ในระยะยาวได้ มาร่วมกันนะครับกับสภาอุตสาหกรรมในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปร่วมกับทาง BOI พัฒนาประเทศ ลงทุนให้กับอุตสาหกรรมใหม่ๆ และที่สำคัญกว่านั้น มันเป็นโอกาสของ SME ของประเทศไทยแล้ว เพราะว่านโยบายที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้มุ่งเน้น แต่เดิม BOI จะมุ่งเน้นแต่การดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างด้าวหรือต่างชาติ ส่วนใหญ่และเป็นบริษัทใหญ่ๆ แต่ขณะนี้นโยบายได้เปลี่ยนไป เป็นการที่จะให้โอกาส SME ไทย มากขึ้นแล้วก็ไปทั่วประเทศตามอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้